โลโลโลเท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 กอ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 ซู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 วัน ด้วยนะครับวันนี้มาพบกับผม ไก่เล่น เกมนะครับผม แล้วเล่นอะไรดีผมอยากแก้ตัวมูราดอ้อไหลอ่ะ เออใช่ไหมหรือผมจะย่ำกระหม่อม หรืออะไรดี นู อะไรไม่ แต่ผมเจอมูราดอ้อไหลเอ ออไหลเอ อามีปเนียบ อาวันดูว้าวโอ้ ลิงด้วย โอ้สีไพร โลลีองเออโลเลียว เอ็นอีชาอาชีนะฮะอย่าลืมไปอีชาอาชีด้วยนะครับ ผมไม่เข้าใจครับทำไมเขาต้องใช้พวกเครื่องหมายต่างๆมาทำเป็นรูป ดูชื่อลูเมสิครับ โอ้เทลวาเลนไทน์ แอดวาเลนไทน์แอดวาเลนไทน์ฮะ หืม แอดวาเลนไทน์แอดเอออย่างนี้ ดอกจันตู้เปิดของทีมดอกจัน สมายศิราพัสโซ จุดสองจุด วงเอ่อ วงเล็บใหญ่เปิดแล้วก็ เอ่อ เครื่องหมายสามเหลี่ยมข้างบนชื่อว่าอะไรไม่รู้ ยีนจุดยีนจะไม่ลม จุด ทำไมเขาต้องทำเป็นแบบข้างในด้วยวะแบบมีกรอบ จุดยีนจะไม่ลมจุดผมเป็น ผมเป็นขีดข้างบน เอ ไอ ว้าว โอเคชื่อทีแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไร เท่าไหร่ เกิดช้าหรือมั้ง อารานาไดมอน เจอใครวะเจอสีไพร โอ้ โอ้ไม่นะสีไพร โอ้โอ้กอดโอ้กอดสีไพรโอ้ โอ้โอ้ very good อู้ อู้ว้าวสีไพร อ๋ออามูน ลานาไดมอนดูชี ตามดู ลานาไดมอนดูวิซี อูดาปายุงดูวาชู แล้วผมไม่กลับตั้งแต่แรกวะ ผมว่าสีไพรเขาจะนัดเล่นผมอยู่ ใช่ไหมครับดูอีสีไพร เดี๋ยวกูจามแล้วเนี่ย I am so sorry I am so sorry guys sorry ถ้ากูมีอันติ อ่า มีอันติแล้วได้ไงแต่มันโดนอย่ามาจี้ใจให้มันมากจุย มันจะปันบู้ เรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าเปลี่ยนไปชอบมันจะดีกว่าไหม ก็บอกว่าจี้จ้ากันต่อไป เฮ้ย ว้าย น่ากลัวจังเลย ว้าวจ้าฮู ปิงเมื่อกี้ขอโทษฮะ ว้าว ว้าวแดก ว้ายมันจ้องจะเล่นผม โอเคผมมีสแต็กละ ผมมีสแต็กเล่น ลานาไดมอนดูเวซีผมแม่งฟิก เกิดได้อยู่ละ อูดันฮับปายุนดูเวซี ดูว่าซุย อุ้ยซุยซัม ตีสด ตีสด โอ้ ตีสดไม่สู้ โอ้ ถ้าผมออกตีไวนะไอ้โช อืมโอ้แม่งเอ้ยทำไมวะอุตส่าห์ตีสดสดโซ ผมอุตส่าห์ตีสดสดโซอะประเด็นอะ แล้วผมเสียท่าด้วยไง ประเด็นอะแล้ว โอ้น่าสงสารเทลจริงๆ โอ้ my god โอ้ละอายาลุอิสกอย อาญาคือมันเป็นตัวตัวที่ดีนะ คือถ้ามันเล่นเป็นอะ แต่มันลุยสกอย guys ภาษาตุยอุสบุย ตั้งตาย ไม่ตายด้วย ว้าวเด็ก รักษาลัสเต็กไว้ กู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 มันไม่ตาย โอ้ สภาพอากาศ เอาเพื่อนบวกก็ไม่บอกกันเลย วันนี้ รานาไดมอน ไม่ตาย โอ้ยเป็นห่าอะไรไม่ตายกันโพ่งซอมบี้เหรอ เดี๋ยวกูตามสุดแน่กูบอกตรงๆที่รู้อะ ว้า เอามันดิ โอ้มิง เอลสูแม่งตัว burst damage ได้ไงบาเดน่าอือ แล้วเป็นหาอะไรมันก็ก็ไม่ตายกันฮะ จะให้กูออกดาบแดงมาเลยไหมน้องพี่ สแต็กก็ไม่เก็บสภาพอากาศ วันนี้จำใส โอ้แล้วมันไม่ตายสักตัวเลยนะประเด็นอ่ะโอ้ มันไปทำมาจากอะไรวะมันไปทำบุญมาจากวัดไหน ลูกศิษย์พระอะไรครับเดี๋ยวผมจะไปเป็นด้วย เราต้องเคลียร์เคลียร์เว็บกลางด้วยนะ โอ้ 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 สภาพทีมสภาพอากาศ บัสก็ไม่ไหล ไม่คนสภาพอากาศ วันนี้แจ่มใสดี หรือเปล่า แต่แต่ตอนนี้มืดแล้ว อืมก็แจ่มใสแหละเพราะว่าตอนกลางวันมันแจ่มใสอยู่ ฮอนออ้ายอ้ายเอ้ย อ้ายเอ้ยอ้ายอ้ายเอ้ยอ้ายเอ้ยอ้ายเอ้ย ว่ายไปแล้วจ้าอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ดู อยู่ไม่ได้นะอยู่ไม่ดูอ่ะโอ้ยคุยถอ แล้วเป็นหาอะไรกันไม่ตายกันนะเป็นอะไรกันไม่ตายโอ้ ที่จริงกูก็ตายบ่อยชิบหายฆ่าหนึ่งตัวก็คืออีกกี้ คุย เน้นตีป้อมแม่งก็เก่งดี เออนั่นแหละเอออาญาลุยสกอยแทงกับเพื่อนนะไม่หลายลุยไก่ สภาพ เทลก็ทำอะไรอยู่วะน่ะเทลมันฟาร์มป่าเย่วู้ฮู้ขี้ก็ไม่เคลียร์ยาวหน โอ้สภาพ วูนี่ก็ไม่มีของเลยเนาะมึงเอาหน่อยดิ มูหลาดกูจะมาเป็นรอบแก้ตัวน่ะ เหมือนกูมาเป็นรอบแบบรอบเดิมอะ กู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 แล้วมันกลับไปเอาเดิมหรอนะอุนเธอ ไม่ลงเลยเหรอ กะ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 กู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  โดดดิมึงโดดอ่ะมึงโดด โอ้ยแล้วเป็นห่าอะไรคีบไม่ตายโอ้ยคีบเป็นซอมบี้ตามทีมันแน่ โอ้ กูโถ่เอาจริง อาอยากกูไปแล้ว อาอยากวู้อีกกี้กูสวนมึงโดน มึงโดนพี่อีกกี้กูเล่นสภาพบัสกระจอก ดูอาญาเล่นโอ้แล้วรองเท้าก็ไม่ออกสภาพแล้วมึงจะไปเติมเลยใครทัน ไอ้เชี่ยเออ เน้นตีป้อมแม่งเน้นจริงๆรองเท้าก็ไม่ออกสภาพอากาศ โอ้ จบละ ดู object object เราดีมาก หรือกูจริง ได้ปัญหาอะไรแรงหนาไอ้เหี้ย แม่งไม่ทันนิก พี่กี้ไม่ได้พี่ถอยก่อนพี่ชาย กูว่าวบอกตรง โอ้แรงชิบหาย แรงดึงนะพ่อมึง ตายดิแล้วเป็นหาอะไรไม่ตายดิเฮีย โอ้ยแล้วเป็นเฮียอะไรไม่ตายการโพ่งเป็นซอมบี้หรอไอ้เหี้ยเออ โอ้ วัดแม่งก็เน้นตีป้อมเน้นตีป้อมจริงบ้านก็ไม่ดูไอ้เหี้ยเออ อยู่กับอาญาไปนะอยู่กับลูกอีสกอยนะตีเออตีเออจิ้มดิเออจิ้มจิ้มดิจิ้มดิจิ้มดิ จิ้มดิเออ เออไม่เอาต่อมันยาอ่อน ไม่ไม่เชื่อกูไหมมันมันจะไปตีป้อมนั่นกูว่าละ มันจะไปดันป้อม มันเป็นยาอ่อน มันเป็นยาอ่อนนะวะ มึงตายสักทีเถอะยี่กูขอร้องจริง เว้ยกูได้ตังค์กูได้คิวด้วยโอ้ กูรวยแล้ว เออตีป้อมไปเออเน้นไหลเออไหลดิไหลไหลเออไหลเยี่ยม ไหลลื่น ไหลลื่นอุ้ย ไม่เป็นไรเราเราน่าจะไม่ทันหรอกจริงๆแต่ถ้ามันเอาเป็นฝูงอ่ะอืมมันรีแล้ว อืมนั่นแหละ พี่เฟอร์บอลอย่า เฟอร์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 เบลเฟอร์เบลเฟอร์เฟอร์เฟอร์เบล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 เบอร์ ไปละจ้า เพอยังไม่มี damage ที่ปิดได้นะ ว้ายเหี้ยจะตาย ซูมยัดหน้ากูเลย รักษา stack ไว้ โอ้ยแล้วกดเป็นหาอะไรกด ulti ไม่ติด คุย คุยโอ้โหพี่กี้กูแม่งเก่งว่ะ พี่เทกูทำอะไรเนี่ยโอ้โหพี่เทกูแม่งตึงจริง ตึงจริงไม่เกรงใจใคร พี่เทล ตีป้อมไม่สนบ้าน และไม่ออกรองเท้าพี่บัตเตอร์ฟลาย ไหลชีพไม่เกรงใจใคร โอ้โหพี่บัตโอ้โหพี่บัตกูไม่ต่อด้วยประเด็นนะ จะสู้พี่บัตเขาอ๋อ ดูเป็นตัวอย่างเนี่ยเขามารับอาญาเนี่ย นี่ อืมเล่นเลยไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ เดี๋ยวมึงดูพี่อิกกี้เขา เนี่ยมึงดูพี่บัสกูด้วยเนี่ยเนี่ยแล้วไม่กลับบ้านด้วยไงแล้วเขาจะดันป้อมกับกู มึงดูตีป้อมไม่สนบ้านตัวเอง Ford Ranger Generation ใหม่ ทำไมอาญาได้อะ ถามอาญาดู เรนเจอร์แรปเตอร์เจเนเรชั่นใหม่ พบกันได้แล้วที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ กูไปแล้วอยู่ไม่ได้เหี้ยเอลสูมันจะมา แม่งกะกะกูกูกูอะ อู้เฟอร์บอลแม่งเดินตามด้วยประเด็น โอ้ยจะตายมึงตายไปดิเหี้ย โอ้ยโอ้ จะว้ามากูอันตีดักหน้าแม่งโดนตีก่อนคุยถก คุยคุย ผลผลจะเอาทารอน เอามันเอามันจริงโอ้อิกกี้โยอันติแม่น ไม่เคยพลาดเลย อิกกี้อิสตาเจเนเรชั่นใหม่พบกันได้แล้วที่โชว์รูม อาร์ วี ทั่วประเทศ กูติดพี่กิจโทนกันไปว่าวะ เกมเริ่มฟื้นสภาพแล้ว สิบต่อยี่สิบสอง ตอนนี้สกอร์ต่ออยู่ที่สิบต่อยี่สิบสองนะฮะ ก็ฟื้นฟื้นเริ่มฟื้นแล้วนะผมว่าฟอร์ดลัดจูตะลาลาชั่นหมุยพบกันได้แล้วที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศกูบอกแล้วมันมันไม่รู้ โอ้อาญา ตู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 โอ้อาญาไม่ไปเกาะเขาเลยเออเออไปวางใส่เขา พูดผิดฟอร์ดลัดจูตะลาลาชั่นหมุย มึงโดนบัสมึงโดน มึงโดนพี่กิจโทนกูเลน ฮะมันต้องเซลฟิตนี่เออ อืมคีปแม่งมาก่อนฟอร์ดลันจูรับตู้จนาลาชั่นหมุยพบกันได้แล้วที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ ทั่วประเทศทั่วประเทศคุยแล้วก็ไม่ตาย โอ้ สภาพอะสภาพอากาศ เฮ้ย ไม่ไม่ตายสักตัว อืมโอ้เอลสูวางแถบได้สะใจมากเลยครับ ฟอร์ดเรนเจอร์แรปเตอร์เจเนเรชั่นใหม่นี่ พบกันได้แล้วที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ โอ้พี่บาสกูจิ้มคลิปไปหนึ่งทีมึงดูพลังโชว์รูมฟอร์ด มึงโดนพลังกูโชว์รูมฟอร์ดแค่นั้นแหละ พี่เขาทั่วประเทศด้วยไงแล้วแล้วพี่เขาไม่ใช่แบบ จังหวัดเดียวสองจังหวัดแล้วพี่เขาทั่วประเทศ บอกคำเดียว เทล แรปเตอร์เจเนเรชั่นใหม่โอ้ กูนี่ก็โยงอย่างเดียวเลย ขอโทษ ดึงความสนใจฉันดันเลนเองเป็นยาว พอสัมผัสได้ว่าลิงอยู่แถวนี้ ลิงไปนู่นนี่หว่า ถ้าขึ้น หัว จะว่าใหม่ ขึ้นหัวใคร ตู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 ตุ้มตุ้มตุย ตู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 ตุ้มตูตุ้ม ตูตูตูตุ้มตูตุ้ม เทวเทวเทวที่คีบเทวเทวเทวคีบเทวเทวเทวคีบ เทวเทวเทวที่คีบเทวเทวเทวที่คีบเทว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 ที่คีบ เทวอยู่สแกนแท็บ แล้วผมก็ไปอาศัยนาเขา แล้วมันก็ไม่ตาย แล้วผมก็ออกมาก็ไงเย่เย่ ตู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 รูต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 ูรู ลิงเขาจะจ้องจะเล่นผม ผมก็ต้องออกมาก่อนเย่เย่ พอจะวางไว้ตรงนี้ แล้วผมก็จะตีกิ้งก่า เย่เย่ แล้วผมจะมาดันคีบผมจะมาดันคีบผมจะมาดันคีบ ผมจะมาดันคีบผมจะมาดันคีบ ผมจะมาดันคีบผมจะมาดันคีบดัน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 คีบ โอ้พี่แพทกูเกิดแล้วพี่แพทกูเกิด แม่งหินแถบอีกไอ้ซัส คุย ตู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 รูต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 ูรู ตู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 รูโอ้ยมันจ้องจะเล่นผม ที่เรารู้กูไปแล้ว กูอยู่ไม่ได้กูต้องวิ่ง เดี๋ยวมึงโดนพลังเสียงให้พี่กิตโทน มาเด็กก่อนเนี่ยอ้ายอ้าย ตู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  ตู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 รูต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 ูรู ตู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  ตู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 รูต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 ูรู กูไม่ตายเลยยิงยิง เป็นไงผมผมไปถามมันแล้วว่ามันทำวัด วัดวอ กูไม่น่าโว้เลย คุย จะตาย จะไม่ตายก็ตาย โอ้โอ้อีกพี่กี้พี่กี้พี่กี้ไม่นะพี่กี้โอ้พี่กี้กูไม่แตะได้ไงประเด็นบันด้วย คลิปสู้เขาคลิปมันกำลังใจให้ ตายซะ คีป ป้อมป้อมมันต้องแตกนะเทลเทลเทลสู้เขาเวลิกูด โหพี่แพ้กูกำลังเอาดาร์กอยู่ เมื่อกี้ฉันทำอะไรไปไม่รู้เหมือนกันถามตัวเองดู โอ้ทำไมผมเล่นมูรัดไม่เข้ามือเลยวะ ผมอุตส่าห์ไปดูคลิปมูรัดอ้อละเอมา แล้วว่าผมยังไม่มีของที่มากพอ ไฮไลท์ไฮไลท์ กดล่าง โอเคครับทำถูกแล้ว แล้วพี่บาสขอคติสามทางนะฮะ เราก็จะ มาตีคีบกัน หุย ผมสัมผัสได้ว่าเอลสูอยู่แถวนี้ เอลสูมาตายไปแล้วนี่หว่าแล้วใครตีวะ ขอเก็บ stack ก่อนได้บออ้ายอ้ายเอ้ย กูไปแล้วจ้าอ้ายพี่เจกูเกิดละ ตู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 รูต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 ูรูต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 ูรูตูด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 ุมตุมตุย ตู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 ตุย ตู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 ดุย ตายมาไม่คุ้มนะฮะเดี๋ยวตายเกินสิบตัวแม่งเอ้ยเดี๋ยวตายสิบตัวแม่งน่าหนัก ไปครับผมเพิ่มเลือดไปด้วยได้ โอเค ผมฟังเสียงเยอะมากเมื่อกี้ผมก็เลยเงียบไป ตอนจมูกจริง ตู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 ตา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 เราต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 าเรา รายวันคิวสะสมยี่สิบห้าครั้ง ผม ที่คิวน้อยมาก โอ้พิกกี้ตัวตึงนะ ว้าวคิวไปสองมันเยอะมากเลย เพโคนน่ารักหก ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แชร์นี่คืออะไรครับ แชร์ไปให้คนที่คุณรู้จัก แล้วก็บอกให้เขากด subscribe นะฮะ แล้วก็กดไลค์ไปด้วย มันจะได้ ขึ้นบ่อยๆนะฮะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ จุ๊บๆ